ใส่บาตรแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะ ตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็อากาศเย็นนะ วันนี้อากาศเย็น มีลม อาจจะมีฝนช่วงเช้าได้ แต่ตอนเช้านะมี ตอนตี 4 มีฝนลงปล่อยๆ แต่นิดเดียว แต่ตอนนี้อากาศหนาวนะ มีลมละ มีลมมาแล้วค่ะทุกคน ลมมาสงสัยจะหนาวอะ วันสองวันนี้แหละ ก็ไม่แน่เนาะ ก็ไม่แน่นะคะทุกคน ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกนะคะทุกคน โอ้ อากาศเย็นจริงๆ หนาว หนาวแล้ว หนาวแล้ว มีหนาวแล้วนะคะ มีหนาวแล้ว หนาวแล้วทุกคน หนาวแล้ว หนาว หนาว อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาว เริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้ไฟเทศบาลยังเปิดอยู่นะคะทุกคน ไฟเทศบาลยังเปิดนู่น อันนั้นอพาร์ตเมนต์ ติดบ้านแม่น้อยเลย เห็นป่ะ รั้วติดกันเลยกับอพาร์ตเมนต์ บ้านแม่น้อยก็ติดกับโกดังเลยนะคะทุกคน ติดโกดังเลย ฝนตกปรอยๆ แม่อีน้อยทำอะไร <laughs> อาจารย์เพลงชื่อดังก็ตายอีกแล้ว นี่เราคนเราหนีไม่พ้นไปทางนี้หรอกเนาะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน FC ป้าลุง FC ทั่วโลกนะคะทุกคน แล้วเพื่อนยูทูบด้วยกันเนาะ ก็ทุกคนก็เดินทางกลับแล้ว กลับบ้านกลับช่องที่มาฉลององค์ปู่เนาะ เสร็จสรรพแล้ว ปิดประตูก่อน ทำสะอาดทางนี้เอาไว้นั่ง เอาไว้นั่งกินข้าวกับเพื่อนกับฝูง วันนี้เดี๋ยวจะทำอีกนี่ หน้าบ้านนะคะทุกคน ดูฝุ่น เดี๋ยววันนี้แม่น้อยจะทำสะอาด เห็นไหม เอาผ้ามาปู <laughs> เอารถออก เอามาจอดทางนี้ นี่ จอดไว้ทางนี้ นั่นแหละ อันนี้ก็ไม่มีที่จะวาง มันเยอะ เก้าอี้เยอะไป โอเคนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ปูนปูน